มาทำงานอะไรตอนตี 2ที่ทุกคนเขานอนกันหมดแล้วไหนดูซิอ้อเลื่อย่มือ
หวัด ดีครับ อยู ช่องไทม์ทีม
กรด ถุงดำ
สายแหลก
อ้อนี่อะไรเนี่ย
ตอนนี้ จะมารีวิว Skibidi
โอ้โหคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แก
มา
แกคงรู้แล้วสินะว่าฉันพยายามจะฆ่าแก
ครับ ผม
แกเลยคิดจะมาทำดีตอนนี้น่ะโอ้โหโทษทีสายไปละ โอ้ยแย่แล้วพวกหนังหน้าพูดถูกไอ้ลูกเขยเป็นคนชั่ว โอ้โหแกนี่มันตายยากยิ่งกว่าแมลงสาบซะอีกไอ้แก
มา
เพราะฉะนั้นรอบนี้ฉันจะเอาให้ชัวร์ว่าหัวแกหลุดออกจากบ่าไปเล
มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8
ย นี่ใจเย็นๆพ่อว่าลูกน่าจะทำงานมากเกินไปจนเห็นภาพหลอน
เดี๋ยว อาจจะนับผิด
โอ้โหฉันหลอนนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
แล้วแกคิดว่าฉันรับจ็อบฆ่างานเพราะว่าใครแล้ววะ
9 ตัว
ตั้งแต่ที่แกย้ายเข้ามาแกก็เรียกฉันว่าไอ้ปรสิตพอฉันไปหางานเพิ่มก็บอกว่าฉันไม่ใส่ใจครอบครัวแล้วพอฉันทำงานอยู่บ้านก็เรียกฉันว่าไอ้ดอกเบี้ยแดก
แล้ว นี่คือลาสปิเกอร์แมน นี่คือลาสปิเกอร์แมน
และฉันได้แต่ทนเพราะว่าพวกเขารักแก
ลาสปิเกอร์แมนตัวแบบจิ๋ว ทีวีแมนตัวแบบจิ๋วจิ๋ว
ฉันบอกตัวเองว่าฉันทนได้
จิ๋วอะ
จนกระทั่งแกถอยรถทับมอนตี้
การ์ด Skibidi คาเมล่า
และนั่นแหละทำให้ฉันคิดได้
ลาสครับ แล้วก็ตุ๊กตา
ถ้าชีวิตนี้แกไม่มองฉันเป็นคน
สปิเกอร์แมน
งั้นฉันก็ไม่ต้องเป็น
โอ้
อ้าว อ๋อ
มา
โอ้ยแม่แกเป็นตัวอะไรนะ
ต้องมาดูการ์ดนะครับทุกคน
โอ้ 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 อ๋อฉันเข้าใจนายดีนะเพื่อน
มา
ฉันเข้าใจนายดีเลย
เลยครับ ผม
โอ้โอ้โอ้มันเกิดอะไรขึ้น
นะ
ไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนสุดท้ายในสายตาพวกเขาเราก็ไม่เคยดีพอ แล้วสุดท้ายเราก็เปลี่ยนและเปลี่ยนจนไม่เหลือตัวเองอีกต่อไป
เราคาเมล่าหรือว่าเราพันธมิตรเราสกิบิดี้หรือเราชั่ว
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนายไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกโอ้ไม่ไม่ไม่มันแย่มากๆฉันไม่มีอะไรเลยเพื่อนบ้านครอบครัวหรือแม้แต่ชีวิตฉันเองก็ไม่ใช่ของฉัน
มาเลย อย่างแรกคาเมล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรระบายออกมาให้หมดเลยเพื่อน
ตัวแรกเลยนะทุกคน ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เรียกว่าตัวนี้ชื่ออะไรยังไม่รู้
อ๋อ โอเคแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยเหรอ
น่าจะอยู่ในโลกจักรวาลนะครับทุกคน
อ๋อก็ไม่แต่ก็เข้าใจได้แหละถ้าเกิดลูกที่อุตส่าห์เลี้ยงดูมากลายเป็นสัตว์ประหลาดจอมถลกหนังก็ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจที่จะคุยด้วยหรอก
เรียกว่าอะไรดี
ไอ้โง่ฉันรู้ว่าฉันเกลียดไอ้แก่นั่นแต่ถ้าครอบครัวฉันรู้ว่าฉันพยายามฆ่าตาพวกเขาพวกเขาจะมองฉันยังไงล่ะเนี่ย
หัวประกาศ คำ หัวประกาศไททัน หัวประกาศไททัน
อย่าไปคิดมากถ้ามองในแง่ดีนายไม่ใช่คนฆ่าคนแก่ฉันเผลอให้ยาสลบเขามากไปเอง
มา โปรเจก
แล้วสรุปฉันผ่านเกณฑ์ถลกหนังหรือเปล่า
ต์ลาส
ก็
โปรเจกต์ลาสนะทุกคนโปรเจกต์ลาส
ไม่ผ่านนายไม่ผ่าน แค่ฉันคงยังไม่อยากถลกหนังใครเพิ่มวันเนี้ย
คาเมล่าแมน
เฮ้ริกกี้
ตัวนี้แปลก
ว่า
ไม่แปลก
แล้วนายจะเอายังไงต่อล่ะ
ไททันทีวีแมน
อ้าวก็อาจจะขอเวลาสัก2-3 วันเดี๋ยวเราคงต้องคิดข้ออ้างด้วยคิดว่าตกลงเป็นไงบ้าง
คาเมล่าแมน
นั่นเสียงอะไรน่ะ
ตัวกาก ตัวแรก
นิสสันโปรใหญ่ Say Yes พบดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ผ่อนดาวน์ 96 เดือนทุกคันลุ้นรับส่วนลดสูงสุด 100,000 บาท
Skibidi Toilet แบบ เวอร์ชั่นแบบ
เจอกันที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โปและโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศถึง 31 ธันวาคมนี้
หุ่นยนต์ Skibidi แบบ ตัวเล็กแบบ G-Man
โอ้ที่รักเกิดอะไรขึ้นอ้อ
Skibidi แบบเหมือนร้องไห้แต่ร้องไห้เป็นไฟฟ้า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ต้องขอโทษด้วยคุณผู้หญิงแต่พวกเราได้รับหมายศาลให้ตรวจค้นบ้านนี้เนื่องจากคุณหมอที่รักษาคุณพ่อคุณจริงๆแล้วเขาคือฆาตกรถลกหนังปลอมตัว
ชื่ออะไรเนี่ย จำไม่ได้ละ ไอ้สามหัวเนี่ยจำไม่ได้ละ Skibidi อะ
และพ่อของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย สารวัตรครับมาดูนี่สิว่ามาเลยนพวิน
Skibidi เหมือน G-Man
ในห้องนี้เราพบอุปกรณ์อำพรางศพและชิ้นส่วนที่คาดว่าจะเป็นเนื้อมนุษย์ และเราก็ยังพบของพวกนี้ด้วยครับ แล้วห้องนี้เป็นของใคร ผมเองฮะนั่นคำถามหลอกแกถูกจับแล้วไอ้ฆาตกรถลกหนัง แล้วคุณเอาหลักฐานอะไรมาบอกว่าสามีฉันเป็นคนทำฮะ นี่ข้อความที่คนร้ายเขียนไว้ผมว่าคุณน่าจะจำลายมือได้ เก่งมากๆในที่สุดก็ตามผมเจอแล้วสินะ คุณสารวัตร นั่นพ่อเหรอไม่คุณผู้หญิงนั่นไม่ใช่พ่อคุณอีกแล้ว <laughs> ใช่แล้วฉันเป็นคนขายแกและคงจะลอยนวลไปได้ด้วยการใส่ความไอ้ลูกเขยนี่ถ้าไม่ใช่เพราะพวกตำรวจจอมโจร <laughs> เขิน เพราะว่าฉันคือฆาตกรถลกหนังและฉันถลกหนังเพราะว่า ชั่ว แกถูกจับแล้วไอ้วิปริต อ่ะ นั่นมันตัวอะไรนะนั่นนะ คุณตำรวจระวังมอนตี้มันดู มอนตี้มันติดสัตว์มันโจมตีทุกคนเลย บ้านนี้มีแต่สัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย
หวายวีวีโว ว่าแน่นอนอยู่ปูปี
แกหนีไม่รอดหรอกไอ้สัตว์ประหลาด ผมกำลังเสริมผมกำลังเสริมเจ้าหน้าที่โดนทำร้าย
โยปากาปือปี เจ บอดี Have to
ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับการสูญเสียของคนแก่ในบ้านคุณด้วยนะคุณผู้หญิง แต่ด้วยหลักฐานที่เราได้มาในวันนี้ พวกเราสัญญาว่าจะทำงานนี้เต็มที่และจับไอ้ฆาตกรเลวนี่ให้ได้ นิวัฒน์เก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วใช่ไหม
นอน
เรียบร้อยแล้วครับสารวัตร หลักฐานที่ใช้มัดตัวฆาตกรทั้งหมดอยู่ในมือที่น่าเชื่อถือแล้ว
ตัวนี้คือ สปิเกอร์แมนนะ
ดีมากจ้านิวัฒน์เอาขึ้นรถได้เลย
บุรุษ สองตัว นะตอนนี้ นี่คือลาสปิเกอร์แมนทีวีแมน
โอ้ยแก้วหลุดมือ โคตรพ่อโคตรแม่แก้วมฤตยู แก้ว Premium Collection Number One God ของพระอิศวรที่ตกแต่งอย่างสวยหรูเต็มไปด้วยเรื่องราวและความลับ
ตัวแรก เต้น
มาพร้อมกับคู่มือและคำเตือน คือมึงใช้ผิดมึงตาย ดื่มทำไมด้วยแก้วธรรมดาเมื่อคุณดื่มได้ด้วยแก้วเบอร์หนึ่งแก้ว
ตัวแรก
Number One God
วี บาจู
อัพความสุขกันหน่อยไหม
นานอยู่จบ
ใหม่ป๊อกกี้คราฟฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งผสมมัลติเกรน กรอบ อร่อย
หก
ใหม่ป๊อกกี้คราฟฟรุต
ตัว
double ความสุขได้ทุกคำ
จีบีดีดบดบดบยิดเย่จีบีดีดับดี บีดีดับ โอ้ยมีแต่เด็กชอบแบบเนี้ยทุกคน
เมื่อมินเนี่ยนตัวป่วนต้องตามหาเจ้านายที่แข็งแกร่งและร้ายกาจเรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้สล็อตมูวี่ขอเสนอเรื่อง
วูดบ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 ูด
มินเนี่ยนภาคหนึ่งถ้าพร้อมแล้วไปตามหาเจ้านายกัน
จบ
เริ่มต้นเลยนะครับ ย้อนกลับไปหลายร้อยหลายพันปี เจ้ามินเนี่ยนที่ทุกคนเห็นอยู่3ตัว เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ตัวสีเหลืองอาศัยอยู่ในน้ำ พวกมันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ จนขึ้นมาอยู่บนบก และหน้าตาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับซึ่งมินเนี่ยนทุกตัวมีเป้าหมายเดียวกัน
ใช่เยอะเชียว
คือต้องการรับใช้บอสหรือรับใช้ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าและร้ายกาจที่สุด
คาเม ลาแม
การทำให้บอสมีความสุขเป็นเหตุผลหลักในการมีชีวิตอยู่ต่อไปของเจ้าพวกนี้นะ
นติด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  ติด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 
อย่างเช่นตอนนี้เหล่ามินเนี่ยนกำลังรับใช้ทีเร็กซ์ไดโนเสาร์สุดโหด
เฮ้
ระหว่างนั้นเอง เพื่อนๆสองตัวเดินไปเจอกล้วย อยากจะเอามากิน พอมันดึงออกเท่านั้นแหละงานเข้าสิครับ
ดึงดึง
ไปโน่นแล้วลูกพี่กูเหล่ามินเนี่ยนรีบวิ่งตามไปช่วย
ไททันสปิเกอร์แมน
เจ้าทีเร็กซ์กำลังจะตกลงไปในปล่องภูเขาไฟ อีกแค่จึงเดียว พวกตัวป่วนวิ่งมาไม่ดูหน้าดูหลัง
โอ้ไม่แตก เฮ้ยพูดผิด
ชนเพื่อนกิ้งไปชนบอสเขาให้
ไม่กิน
โอ้โห
ตก
กูอยู่ของกูดีๆอยู่แล้วเชียว เป็นเพราะพวกมึงนี่แหละ
พุ่ง
เหล่ามินเนี่ยนยังคงตามหาบอสต่อไป จนได้พบกับมนุษย์หิน พวกมันตามมารับใช้และถูกใจมนุษย์หินคนนี้มากๆ ลูกพี่ไปไหนผมไปด้วย เดินตามกันต้อยๆ แต่แล้วได้มีหมีควายเข้ามาจู่โจมพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว มนุษย์หินหยิบไม้ขึ้นมาจะต่อสู้กับหมีเจ้าพวกตัวป่วนไม่เห็นด้วย
จบตัวอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นทีวีแมน
เอานี่ดีกว่าลูกพี่เชื่อผมสิโหดกว่าเยอะเนี่ย
ลาสปิเกอร์แมน บีโบ
เอาฟาดหน้ามันเลยพอลูกพี่ลองดูเท่านั้นแหละเออเอาไอ้บ้าเอ้ยโดนกินสิครับโอ้โห
มาเต โน ปาเปีย ติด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 
ถามได้หมีควายมันไม่ใช่แมลงวัน
จบ จบแล้วหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่จบแล้วหนึ่งสิ
ติ๊งตองกันจริงๆเหล่ามินเนี่ยนไม่ย่อท้อยังคงตามหาบอสคนต่อไป
จบแล้วสาม
จนได้พบกับคนอียิปต์กำลังถือกำเนิดขึ้น
อันนี้รีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูเหมือนจะไปได้ดี พวกมันก็ตามมารับใช้ ต้องการทำให้เจ้านายมีความสุขที่สุด แล้วมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเหมือนเดิม หลายปีต่อมาเหล่ามินเนี่ยนได้พบบอสคนใหม่คราวนี้ไม่ใช่บอสธรรมดามันคือแวมไพร์ที่นอนเวลากลางวัน
ว้า วตึง ตึงว้า ว
ส่วนกลางคืนออกล่า ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดบอส พวกตัวป่วนเลยมาเซอร์ไพรส์วันเกิดซะหน่อย
จบ
Hello
ตัวสุดท้าย
Happy birthday to you เธอดูแล้วมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกมินเนี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย
จบ
ล้มเหลวตลอดในการรักษาชีวิตเจ้านายของตัวเองเอาไว้
อย่าลืมกดซับกด
พวกมันโซซัดโซเซต้องหนีไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำหิมะ
ซับ กดซับ
วันเวลาผ่านไป เหล่ามินเนี่ยนตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านอยู่ที่นี่แม่มซะเลย
กดซับกด
แต่ถึงอย่างนั้น
จบ
ชีวิตมันก็ยังไม่มีความสุข มีแต่ความว่างเปล่า เพราะชีวิตพวกมันต้องการเจ้านาย เจ้านายเป็นสิ่งเดียวที่จะเติมเต็มความสุขในชีวิตของพวกมันได้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไป
เอ้ยลืม จุ๊บจุ๊บ
พวกตัวป่วนของเราคงเบื่อตายแน่ๆ
ยัง
จนวันหนึ่งเคลวินประกาศบอกกับเพื่อนๆ
อย่าลืม
ว่าเขาจะอาสาออกไปยังโลกภายนอก
อย่าล
ไปตามืหาเจ้านายคนใหม่กลับมาที่นี่
ม
และรับสมัครผู้แข็งแกร่งที่จะตามไปด้วย
กดให้ถึง 1 ล้านล้านละ
ทันใดนั้นมี